โอ้ย หอมมากเพื่อนๆ เอ้ย วันนี้ยายแมวทดลองนึ่งกระติกใหม่ นี่เอานี่มาหอมใบเตยก่อน ในนี้นึ่งใบเตยด้วย ยายแมวก็เลยลอง อ้าว เหล็กคีบ เหล็กคีบยังไม่ได้เอามาเลยเพื่อนๆ ดู นี่ได้กระติกข้าวใหม่มานี่ ยายแมวมาลอง ดูจ้ะ โอ้ย หอม เพื่อนๆ เอ้ย หอม นี่ ใส่กระติกน้อยอันใหม่นี่ เห็นไหมนี่ โอ้ย สวยงาม <laughs> ใส่ใบเตยข้างล่างอย่างหอมเลยเพื่อนๆ ทำเหมือนแม่ข้าทำ ใส่ใบเตยด้วย เราจะใส่หม้อไฟฟ้าก็ได้นะนี่ แต่ยายแมวเอาใส่หวดนี่ มันจะได้ร้อนเนาะ ใส่เตา ใส่หม้อนึ่งนี่ ดู ว้าย ประทับใจยายแมวเลยทีนี้ มารอดูกันเพื่อนๆ เอานี่ใส่ให้มันหอมก่อน หอมกระติกใหม่ก่อน เราหอมกระติกใหม่ไว้ก่อน ให้กระติกใหม่มันหอม ฆ่าเชื้อโรคด้วย <laughs> สะใจ ยายแมวได้ของถูกใจแล้ว กระติกข้าวน้อยอย่างงามเลย กล่องข้าวน้อยเบิ่งดูล่ะ สวยงาม เพื่อนๆ รอดูกันเด้อ นึ่งข้าวเหนียววันนี้ ตัวนึ่งก็สวยนะ น่ารักดี กว่าจะได้เป็นลูกมาอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายๆ นะ เพื่อนๆ งานสานงานจักทอเนี่ยเนาะ ดูเถอะ อุดหนุนอีสานบ้านเฮา อุดหนุนกัน อุดหนุนกันค่ะเพื่อนๆ อุดหนุนคนเฒ่าคนแก่ เพิ่นได้สานมาขาย สวยงามมากเลยนะ ประทับใจ <laughs> ยายแมวจัดไป <laughs> นึ่งข้าวเหนียวภูมิปัญญาไทยวันนี้หอมหอมเพื่อนๆ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะ หอมมากเลย สุดๆ เก็บความรู้สึกดีๆ ไว้ดู ยายแมว แม่ยายแมว กุ๊กใหญ่แม่ยายแมว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ